สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามและรับฟังการวิเคราะห์บอลก่อนเกมดูราคาบอลล่วงหน้ากันเป็นประจำผ่านช่องทาง YouTube Channel ช่องนี้นะครับช่องดูบอลนอนกินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่หาข้อมูลและผมดูบอลนอนกินกันหน่อยนะครับมีความเห็นต่างหรือคำแนะนำอื่นๆสามารถคอมเมนต์มาได้เลยขอเป็นภาษาที่สุภาพกันด้วยนะฮะเอาวันนี้เข้าสู่วันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคมก็มีพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างน่าสนใจอยู่คู่หนึ่งนะครับระหว่างเลสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านพบกันมาเยือนของทางหงแดงลิเวอร์พูลแข่งกันในเวลาตี 2นะครับถ้าพูดถึงองค์ประกอบโดยรวมณปัจจุบันแล้วก็รู้สึกว่าทางลิเวอร์พูลดูเหนือกว่าเลสเตอร์นะครับตั้งแต่เรื่องการเก็บชัยนะครับซึ่งเก็บชัยได้ต่อเนื่องแต่ก็มักจะมาในเก็บชัยในสกอร์ที่ไม่ขาดนะครับก็ถือว่ายังไม่ได้หวือหวาสักเท่าไหร่แต่ถ้าไปเทียบกับเลสเตอร์แล้วการเก็บชัยไม่ค่อยมีนะครับส่วนใหญ่จะแพ้กับเสมอจึงทำให้ลิเวอร์พูลดูเป็นต่อในเรื่องของฟอร์มณปัจจุบันนี้นะครับถ้ามองกลับไปส่วนเรื่องของแรงจูงใจลิเวอร์พูลก็ยังมีเยอะกว่านะครับเพราะว่าต้องการแข่งขันในส่วนของ top four กับพวกนิวคาสเซิลและก็แมนยูตอนนี้ 2 ทีมนั้นนะครับก็มีอยู่ 66 คะแนนลิเวอร์พูลมี 62 คะแนนยังตามหลังอยู่ที่ 4 คะแนนนะครับแล้วก็รู้สึกว่ายังมีหวังอยู่นะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับถ้าดูจากฟอร์มนิวคาสเซิลกับแมนยูซึ่งก็มีการพลาดท่ากันมา 2-3 นัดอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะถ้าดูจากคะแนนนี้อันเหมือนจะตามไม่ทันนะครับแต่ยังพอมีหวังอยู่ทุกๆอย่างองค์ประกอบโดยรวมในวันนี้แล้วยังพาไปทางลิเวอร์พูลทุกคนก็น่าจะโฟกัสกับทีมเยือนในวันนี้นะฮะก่อนอื่นตามสเต็ปของพวกเรานะครับดูที่ราคาต่อราคาจ่ายที่เริ่มมากันก่อนนะฮะ คู่นี้นะครับลิเวอร์พูลมาต่อนะเพดานเริ่ม 7 5 1 1.25 และก็ 1.5 ลิเวอร์พูลต้องการันตี 2 ลูกนะครับเพื่อจะได้กินเต็มในนัดนี้ถ้าดูจากสถิติก็ไม่ค่อยจะน่าเล่นสักเท่าไหร่นะเพราะว่าแต่ละนัดเนี่ยลิเวอร์พูลมักจะยิงไม่ขาดนะครับเก็บชัยได้นะแต่ว่ายิงไม่ขาดนะครับใครจะเลือกเล่นต่อก็แนะนำราคา safe safe ก็แล้วกันระหว่าง 1 หรือว่า 0.75 นะครับเพราะว่าโต๊ะเปิดมาให้เลือกประมาณนี้นะฮะในเรื่องของสูงต่ำนะครับสูงเต็มเกมเปิดมาสูงมากๆเลยนะ 3 3.25 3.5 2.75 นะครับทุก 2 ทีมนี้ต้องยิงอย่างน้อย 4 ลูกขึ้นไปถ้าใครจะเล่นผมว่าดูเหนื่อยพอสมควรนะสำหรับสูงเต็มเกมอันสูงแรกก็ถือว่าเปิดมาเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับใน 45 นาทีแรกเริ่มเปิดที่ 1 1.25 และก็ 1.5 ต้องยิง 2 ลูกกันในครึ่งแรกนะครับถึงจะได้กินสำหรับในราคานี้นะสิ่งที่ผมคิดว่าน่าเล่นที่สุดสำหรับราคาทั้ง 3 อย่างนี้นะผมคิดว่าเล่นสูงแรกกับต่อลิเวอร์พูลได้อยู่นะฮะเห็นราคาที่เริ่มมาแล้วเราก็ไปดูในส่วนของ line up และสถิติย้อนหลังกันต่อนะครับสำหรับในวันนี้ของคู่นี้นะฮะ เริ่มกันที่ line up ของทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้มาในแผน 3-4-3 โอ้โหรู้สึกว่าตั้งใจจะมาบุกลิเวอร์พูลเลยนะครับเพราะว่าทิ้งหลังไว้แค่ 3 ตัวที่เหลือเป็นแนวรุกหมดเลยนะในส่วนของแนวรุกเลสเตอร์ซิตี้นะครับถือว่ามีตัวเก่าๆเก่งๆอยู่นะระหว่างฮาวิบาร์นเจมี่วาร์ดี้แล้วก็แมดดิสันนะครับ3ตัวทำเกม 3 ประสาน2 ของทีมเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยถือว่าน่ากลัวอยู่นะครับยังประมาทแนวรุกของเลสเตอร์ไม่ได้นะกลางมีทางเทเลแมนเอ็นดีดีเปเรรานะครับหลังมีซอต้าเฟสแล้วก็ทางอีเวอร์เซนนะครับถ้าดูจากเลสเตอร์ซิตี้ในชุดนี้ก็ถือว่ามี ความน่ากลัวในส่วนของแนวรุกนะครับแต่แนวรับก็ถือว่ายังมีปัญหาอยู่เนาะก็ทำให้ตกเป็นรองลิเวอร์พูลอยู่นะครับสำหรับในส่วนของแนวรับของทางเลสเตอร์ซิตี้ถ้ากลับมาดูลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นแผนถนัดของพวกเขานะ 4-3-3 นะครับหน้ามีโมฮัมเหม็ดซาร่ากักโปแล้วก็ดิโก้โจต้านะครับกลางมีจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโยแล้วก็โจนนะครับหลังมี 4 ตัวอเล็กซานเดอร์อาโนโคนาเต้ฟานไดส์แอนดรูโรเบอร์สันอลิสันเฝ้าเสานะครับถ้าดูจากแผนของลิเวอร์พูลแล้วยังมีความเป็นห่วงในส่วนของแดนกลางการทำเกมนะครับซึ่งผมก็อยากจะใช้ตัวอื่นแทนไปก่อนนะอย่างเช่น ทางบาสติกก็ซึ่งก็มีอาการบาดเจ็บกับเตียโกคันทาร่านะครับแต่ในส่วนของปีกซ้ายปีกขวานะครับเกมซ้ายขวาก็ถือว่ายังพอจะมีตัวที่จะมาแทนอยู่อย่างเช่นดาวินนูนเยสหรือว่าหลุยส์ดิอาสนะครับซึ่งหายจากอาการบาดเจ็บแล้วพอที่จะลงสนามได้อยู่นะครับอาจจะลงเป็นตัวสำรองในการฝึกฝีเท้ากันต่อไปนะถ้าดูจากนักเตะแล้วผมว่าในส่วนของแนวรุกเท่ากันนะครับแต่แนวรับเลสเตอร์ยังดูเป็นรองลิเวอร์พูลนะฮะผลงานการเจอกันส่วนใหญ่ชัยจะไปอยู่ที่ลิเวอร์พูลนะครับ13 ครั้งเลสเตอร์ 5 ครั้งแล้วก็เสมอกัน 2 ครั้งนัดล่าสุดลิเวอร์พูลเล่นในบ้านนะครับชนะเลสเตอร์ไป2-1ก็ซึ่งเป็นสกอร์ที่ยังไม่ขาดนะฮะก่อนหน้านั้นก็เล่นในบ้านลิเวอร์พูลนะครับชนะไป2-0ในเดือนกุมภาพันธ์ในปีก่อนนะครับแล้วก่อนหน้านั้นอีกทีหนึ่งเล่นในบ้านเลสเตอร์นะครับแพ้เลสเตอร์ 1-0 นะครับถ้าดูจากใน 5 นัดนี้นะรู้สึกว่าจะเป็นสถิติบ้านใครบ้านมันนะครับจึงทำให้สถิติใน head to head เนี่ยยังพาไปทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับขอดูในสถิติอื่นบ้าง ส่วนใหญ่ก็เกมในบ้านเลสเตอร์ไม่ว่าจะยุคไหนนะครับมักจะเก็บชัยได้นะทำให้สถิติ head to head เนี่ยข่มขวัญลิเวอร์พูลน่าดูนะครับจะมาล้มล้างเรื่องการเล่นในบ้านของเลสเตอร์ซิตี้ได้เปล่าก็ต้องดูในนัดนี้นะฮะ สถิติ head to head ถือว่ายังพาไปทางทีมเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้อยู่นะครับแต่ถ้ากลับมาดูฟอร์มถือว่าไม่น่าเล่นเลยนะล่าสุดก็แพ้ฟูลแลมจากการเยือน 5-3 นะครับแต่เล่นในบ้านโอเคอยู่เสมอเอเวอร์ตัน 2-2แล้วก็เสมอลีด 1-1 จากการเยือนนะครับเล่นในบ้านชนะวูฟแฮมตัน 2-1 แล้วก็ไปเยือนซิตี้แพ้3-1นะครับถือว่าเป็นทีมที่ยิงได้แต่ก็โดนยิงประตูเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะมาทางลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับหลังๆมานี้ก็ถือว่ารูปเกมดูดีขึ้นเริ่มเก็บชัยได้บ้างนะครับ5นัดนี้ยังไม่แพ้ใครมาเลยนะครับเล่นในบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-0 ชนะฟูลแลม 1-0 ชนะสเปอร์ 4-3 ชนะเวสต์แฮม 1-2 แล้วก็ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-2 สังเกตดีๆนะครับก็คือชนะไม่ขาดชนะแค่1ลูกนะถ้าใครจะเล่นลิเวอร์พูลผมก็ถือว่าแนะนำอยู่นะครับแต่แนะนำในราคาที่น้อยๆก็แล้วกันนะ safe safe ไปนะครับไม่เจ๊าก็กินแล้วแต่ราคาที่เลือกไปนะฮะแต่ถ้าใครมั่นใจลิเวอร์พูลว่าวันนี้จะมาถล่มแน่นอนก็แนะนำเล่นราคาแพงๆไปเลยก็ได้ค่าตอบแทนเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ เราดูจากตรงนี้นะผมว่าสกอร์สูงเนี่ย อาจจะพอเล่นได้นะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลยิงได้แล้วเลสเตอร์ก็ยิงได้เหมือนกันถือว่าเป็นทีมที่มีเกมรุกที่ดีทั้ง2ทีมแล้วก็ที่ผมคิดว่าสกอร์สูงน่าจะมาเพราะว่าเกมรับของเลสเตอร์นี่แหละเพราะมันรั่วเหลือเกินนะฮะพอจะพาไปเล่นสูงได้อยู่นะครับสำหรับในคู่นี้นะ กลับมาดูสถิติย้อนหลังกันนิดนึงนะครับเวลาเจอกันส่วนใหญ่สูงแรกมานะครับสัดส่วน 80-20 พอจะหยอดเล่นได้นะหวังลูกที่ 2 ในครึ่งแรกก็แล้วกันนะครับส่วนสูงเต็มเกมนะครับก็หลังๆที่ผ่านมาเกือบจะเหนื่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงก่อนๆนี้ลิเวอร์พูลได้จัดเต็มทุกนัดเลยนะฮะ ในช่วงยุคหลังๆมานี้ยังไม่อยากจะพาไปเล่นสูงเต็มเกมสักเท่าไหร่นะครับถ้าจะหยอดแนะนำหยอดไปที่สูงแรกก็พอนะฮะในส่วนของเรื่องเต็งนะครับเลสเตอร์ต้องยอมรับนะว่าดูไม่ค่อยดีนะครับส่วนใหญ่จะแพ้กับเสมอนะผลงานในบ้านก็ไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่นะครับชนะแค่1ครั้งกับวูฟแฮมตันนะครับที่เหลือเสมอกับแพ้นะครับเอาง่ายๆเลสเตอร์ไม่น่าไว้ใจเลยนะครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนนี้เลยนะครับเดือน 5 พฤษภาคมนะฮะไม่ค่อยไว้ใจนะมาทางลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนก็อาจจะ ไม่ค่อยมีความกดดันอะไรมากมายไม่อยากจะได้อะไรแล้วนะจึงทำให้ผลงานดูไม่ค่อยดีนะครับหลังจากที่ทางพวกแมนยูนิวคาสเซิลจุดชนวนมาให้ลิเวอร์พูลหวังได้ก็เริ่มเก็บชัยได้ตลอดนะเริ่มตั้งแต่ เดือน 4 เมษายนนะครับชนะลีดมาแล้วก็ชนะเรื่อยๆนะครับท็อตติงแฮมฟอเรสต์เวสต์แฮมสเปอร์ฟูลแลมเบรนฟอร์ดสามารถเก็บชัยได้หมดเลยนะครับจึงทำให้รู้สึกว่าแนวรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยมันมีกำลังใจมากขึ้นนะฮะ ถ้ากลับมาสรุปในคู่นี้นะผมต้องบอกเลยว่าในส่วนของแรงจูงใจอาจจะมีกันทั้งคู่นะครับลิเวอร์พูลก็มีส่วนของ top four นะครับที่แย่งคะแนนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลส่วนทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับตอนนี้มี 30 คะแนนถ้าได้ 3 แต้มหรือว่า 1 แต้มในนัดนี้ก็จะมีคะแนนเทียบเท่ากับลีดยูไนเต็ด31 คะแนนนะครับแต่ถ้าได้ 3 แต้มก็จะมีสิทธิ์แซงลีดยูไนเต็ดเอฟเวอร์ตันแล้วก็ตามหลังนอตติงแฮมฟอเรสต์กันต่อไปความหวังในส่วนของการหนีตกชั้นก็ถือว่ายังมีอยู่นะครับสำหรับเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ผมว่าเกมนี้ออกมามันแน่นอนน่าจะเปิดหน้าบุกใส่กันพร้อมเล่นสกอร์สูงได้เลยนะฮะ ตรงนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่า ส่วนอื่นเท่าๆกันแต่เรื่องฟอร์มยังยกให้กับลิเวอร์พูลนะครับอาจจะมีสะดุดได้บ้างเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมันยังหวังอะไรไม่ค่อยได้นะถึงแม้ว่าจะเสถียรเรื่องการเก็บชัยแต่ก็แต่ละนัดมันก็เกือบจะโดนยิงหลายจังหวะอยู่เหมือนกันนะครับลิเวอร์พูล ยังเป็นทีมที่เก็บชัยต่อเนื่องแต่ไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับตรงนี้ผมก็เตือนกับทีมที่คนที่จะเลือกลิเวอร์พูลกันสักหน่อยนะ แต่ถ้าพูดถึงโมเมนตัมทางบวกแล้วก็ทีมที่มีสิทธิ์ที่แบบว่าจะชนะในนัดนี้นะครับผมคิดว่ายังไปทางลิเวอร์พูลอยู่นะฮะสรุปจากท้ายคลิปเลยก็แล้วกันนะครับผมจะพูดถึงข้อดีข้อเสียของแต่ละทีมนะเลสเตอร์เกมรุกน่ากลัวอยู่นะครับแต่เกมรับมีปัญหาส่วนลิเวอร์พูลถ้าดูจากองค์ประกอบนักเตะก็ถือว่าครบเครื่องกว่าเลสเตอร์ซิตี้นะครับแค่ตกมาเป็นทีมเยือนผลงาน head to head โดยรวมก็ยังพาไปทางเลสเตอร์เจ้าบ้านนะครับเพราะว่ามักจะเก็บชัยในบ้านเนาะเรื่องสูงแรงจูงใจนะครับลิเวอร์พูล top four ส่วนเลสเตอร์หนีตกชั้นนะครับถือว่ามันมาในเท่าๆกันแต่คนละแบบแค่นั้นเองนะฮะ ศึกนี้สู้กันมันขอเน้นไปที่สกอร์สูงนะครับสูงเต็มเกมหรือว่าสูงแรกแต่ถ้าจะเลือกเต็งผมขอเน้นไปที่การลุ้น top four ของลิเวอร์พูลจะดีกว่านะครับ อ่ะจบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่เดียวในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นความบันเทิงและก็เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ลงทุนในด้านนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมดูบอลนอนกินกันหน่อยนะครับเพื่อจะได้สร้างคลิปต่อๆไปมาให้รับฟังกันนะฮะแล้วก็ฝากไปติดตามเพจดูบอลนอนกิน V1 นะครับสนใจในการลงทุนหรือว่าทรรศนะของดูบอลนอนกินอยากตามยังไงก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ @b007 นะครับหรือว่าลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างผมแปะไว้ในคอมเมนต์แรกนะฮะเอาวันนี้อาจจะลงคลิปสายนิดนึงต้องขออภัยกันด้วยเนื่องจากโอ้โหเดินทางมาไกลนะครับก็เลยทำให้ตื่นสายเนาะอ่ะวันนี้ก็ต้องจบกันไปในคู่นี้นะครับพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างอินเตอร์แล้วก็เอซีมิลานนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ